กลับมาพบกับเกมภาษา อู้ไม่คุ้มเหม็นเลยโอ้เล่นยังไงวะเนี่ยอ้าวพังเลยเกมเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามันกดอะไรวะอ๋อ <laughs> ไม่เล่นนานเลย ขอสักทีหน่อยเปิดประเดิมด้วยขี้เลยโอ้ยชนขับรถชนผิดกฎหมายโอ้โห โอ้โห มันเล่นปืนมันเล่นปืนโอ้ตำรวจนี่ตำรวจอะไรเนี่ยตำรวจอเมริกาเปล่าอุ้ยตำรวจอเมริกา ต้องโดนสักทีตำรวจอเมริกาเอ้ยอยากได้ปืนจังขอใช้ปืนหน่อยอยากลากคมๆโอ้โหท่าใหม่ลูกตาพญายม ขอตั้งชื่อว่าลูกตาพญายมเฮ้ยอีป้าอืมเฮ้ยผมอยากลองใช้ลูกตาพญายมอ่ะ เฮ้ยอุ้ยไม่อยากคุยกับไอ้มืดอือหือนี่ยิ่งกว่าโกมุโกมุโนอะไรวะเนี่ยเตือนอันตรายประตูอือหือได้ของกินมาฟรี ได้น้ำฟรี โอ้โหแก๊งเตอร์โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินไปเปล่าอุ้ย โอ้ อุ้ยยากเกิน อุ้ย อุ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ easy easy จริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตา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 ย โคตรแรงนี่ easy เนี่ยนี่ผมเลือก easy นะไม่ได้เล่นโหมดอื่นเลยนะ เพราะเดี๋ยวไม่ผ่าน <laughs> เอ้ยอ้าวยิงไม่โดนเฉยงง เฮ้ยมิสเตอร์ดำนี่มันไอ้นี่จริงนะว้าวปาใส่คนอื่นทำไมนี่เหยียดนะเดี๋ยวนี้เหยียดนะไอ้นี่มันเหยียดนะไอ้คนขาวหืม หืม เฮ้ยอุ้ย นี่โกมุโกมุโน โกมุโกมุโน เออ เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยมาใกล้ๆหน่อยลูกพี่อืมมาให้ผมต่อยสักทีมาเอาเก้าอี้ไปกินเก้าอี้อืมได้ท่าใหม่ไหมโอ้ยังไม่ได้วะรีบผ่านดิผมรู้สึกผมไม่ปลอดภัยเลยโอ้โหเล่นลูกซองเลยตำรวจเล่นลูกซอง วิ่งอย่างนี้ผมก็ตายดิโอ้โหมีปืนพกอีก เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย อือหือเยี่ยวเอาปืนมาต้องกำจัดลูกซองก่อนไอ้นี่น่าจะแรงน่าดูเฮ้ยเล่นถังขยะเลยเหรอ เดี๋ยวดิ อืมอืมอืมอุ้ย อุ้ยน่าจะแรงน่าดูอ่ะ โอ้ย โคตรแรงอยากลองใช้จริงๆลูกซองเนี่ยขอลองหน่อยได้ไหม เออแล้วเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอ้โหยังไม่ได้เก็บเลย โอ้โหจะได้ อุ้ยจะบ้าวะโอ้โหเอ้ยอ้าวตกเลย ลูกซองอยู่ไหนผมต้องการลูกซองมากเลย ลูกซอง โกมุโกมุโน คำราม ใส่ให้ไม่ยั้งใส่ให้หมด ใส่ให้หมดตอนนี้ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องด้วย <laughs> มัวแต่เหม็นตดตัวเองจะบ้า ได้ท่าใหม่แล้วว่ะ อ้าวท่าก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเพลินพุงเหรอเออท่าเพลินพุงเว้ยเฮ้ยมิสเตอร์ดำนี่ scav อุ้ย scav scav หน่อย scav นี่เขาเรียกว่าเคลื่อนตาเคลื่อนที่พริบตาเคลื่อนที่พริบตา เฮ้ยมันจะใช้ปืนอุ้ย อุ้ย โอ้โหเออเสพยาเสพยาเหรอนี่ยิงหมดแก๊งเลยโอ้โหหัวโจกมาหัวโจกมาโอ้เอ้ยอ้าวกระสุนหมดอีก โอ้โห เสพยานี่เฮ้ยเพลินพุงท่าเพลินพุงหน่อยอือหือเพลินพุงมันไปเอาเก้าอี้มาจากไหน มานี่ดิไม่โอ้โหเล่นลูกซองเลยตำรวจผมว่าตำรวจนี่เกินไปแล้วโอ้เล่นเล่นหลายกระบอกด้วย เล่นหลายกระบอกด้วยนี่ไหนขอลองใช้หน่อยดิโอ้ ปึ้งปึ้งปึ้งอือหือแรงเหมือนกันนี่หว่าโอ้เฮ้ยยังมีอีกเหรอ โอ้โหมันเล่นลูกซองไม่หยุดเลยว่ะผมว่ามันขี้โกงเกินไปแล้ว ขี้โกงเกินไปแล้ว อือหือโอ้โหนัดเดียวเลยเหรอโคตรแรง แรงจริง บ้างอ้าวหมดแล้ว เสียดายอีกอันหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ยังเหลืออีกตั้งอันหนึ่งอะนะวางไว้อยู่อ่ะที่พื้นอ่ะไม่มีใครเก็บน่าเสียดาย อยากย้อนกลับไปจังย้อนกลับไปได้ปะอ้าวไม่ได้เว้ยจบแล้วโอ้โหเฮ้ยเกมนี้มาไวเว้ยมาไวเพลินพุงเพลินพุงเพลินพุง เพลินพุงอ้าวผิดท่ามากินขยะไปมากินขยะด้วยกันดีกว่าเอาไปให้พี่เสิร์ฟหน่อยไอเด็กโคงขอพี่เสิร์ฟหน่อยดิตอนนี้พี่กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วยังไงพี่ก็ต้องเข้าคุกพี่ขอเอ้ยแต่พี่เพิ่งเข้ามาแล้วพี่ก็เพิ่งออก เฮ้ยเล่นลิ้นท่าเล่นลิ้นเหรอ ทำไมมีแต่ท่าประหลาดวะ part นี้ท่าประหลาดนั้นเลยโอ้ไหนขอเล่นลิ้นอุ้ยหน่วยสว่านมาเลยเล่นลิ้นอ้าวผิดท่าโอ้โหปืนกลอุ้ยโอ้โอ้ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวดิโอ้ ต้องต้องให้มันเล่นเล่นระยะก่อนเล่นระยะนี่ลูกตายังยืด ลูกตายังยืดโอ้ โอ้ ยิงเพื่อนไปซะตายยังโอ้โหไม่ไม่ตายต้อง scav ต้อง scav หน่อยต้อง scav scav เคลื่อนที่พริบตา เคลื่อนที่พริบตาอ้าวปืนมาปืนกลนี่น่าจะเป็น เอ็ม ไฟว์ เปล่า เอ็ม ไฟว์ ใช่ป่าวะมั่ว เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง อุ้ยอยากได้ลูกซองอ่ะผมชอบลูกซองมากเลย part นี้ไม่ค่อยได้ใช้ท่าเลยว่ะ part นี้นี่ปืนปืนไงปืนหมดไปโอ้ยอ้าวผมไม่น่าใช้หมดเลยพังซะอุ้ยโห โคตรอยู่โคตรคงประพัน เฮ้ยไม่มันนานเนี่ยวะถือคู่ได้ปะโอ้ไม่ได้ว่ะน่าเสียดาย มาดิมาดิมาดิดิพี่ต้องการเลยพี่ต้องการเลยมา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  มาสิวะ นี่ ยิงแหลกยิงแหลก ยิงแหลกนี่กลายเป็นโอ้รถระเบิด เปียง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 โอ้โหปืนนี้ดีว่ะผมชอบมากกว่าไอ้นี่อีก เฮ้ยมันโอ้โหหายด้วยมันมีหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยคุย อุ้ยมันจริงเนี่ยปืนคันนี้ปืนเพียบ คันนี้ปืนเพียบโอ้ปืนอีกแล้วปืนอีกแล้ว ปืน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 ยิงทิ้งยิงทิ้งอันนี้ยิงทิ้งไป อันนี้ยิงโอ้โหกว่าจะหมด มันกดค้างนะปะ โอ้น่าจะได้อยู่นะ ไหนมาดิมาให้พี่ได้ยิงอีกทีสิ นี่บอสเหรอเนี่ย มาดิมาดิมาดิเปี้ยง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  ปังปังปังมาดินี่หนังบูหนังบูอุ้ยหนังบูหนังบูโอ้ มันมีปืนด้วยเฮลิคอปเตอร์ไม่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อะไรวะโอ้จะปืนโอ้โหมันอยู่ข้างในหมดเลยอะ มาดิปังโอ้ย วิ่งไม่ได้ด้วยไงถือลูกซองอยู่อะโอ้โอ้นี่พี่มาเล่นอะไรกันเนี่ยยิงชิงบอลหรือเปล่าเฮ้ยยิงไม่โดนหรอกนะยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอกนะยิงแล้วยิงไม่โดนหรอกเบิ้งมองมองมองนี่พี่ตุ๋ยตูดพี่ตุ๋ยตูด มันยิงโดนแล้วมันยิงโดนเฮ้ยวันนี้จบเร็วว่ะ part นี้จบเร็ว part นี้จบเร็วว่าไงจ๊ะอืมจบแล้ว นี่กระสุนยังไม่หมดเลยเนี่ยมา จบแล้วเหรออ่ะจบแล้วเว้ยโอ้โห part นี้จบไวอะแชทโอ้ถึงสิบนาทียังวะ เดี๋ยวจบ part นี้ต้องไปทำความสะอาดไมค์ก่อนเหม็นหมดแล้ว